ว่าประกวดอะจะไม่รู้หรอกนะฮะแต่ว่าถ้าคนที่ อยู่บนเวทีขึ้นประกวดเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันยากมาก นะคะอ่ะสวยเหมือนเซเลอร์มูนเลยขอบคุณค่ะวันนี้พี่ครับแต่งหน้าให้มีคนเดียวค่ะที่แต่งหน้าดิฉันได้คนอื่นแต่งไม่ได้เลยจริงๆเดี๋ยวคอยดูสภาพพรุ่งนี้ไปกองนะ แต่เราเข้าใจนะว่าทำไมกองถ่ายเขาต้องแต่งแบบนั้นเพราะกองถ่ายเขาไม่ได้เน้นความสวยเขาเน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วเขาแต่งหน้าหลายคนช่างกองเขาจะแต่งหน้าหลายคนแต่นี่เขาแต่งเราคนเดียวไง นะคะก็ นั่นแหละ ติดตาม creator ไลฟ์แล้วขอบพระคุณค่ะขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะคะขอจอเข้าใจให้หน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอจอเข้าใจให้หน่อยเดี๋ยวเราทานข้าวกัน เดี๋ยวเราทานข้าวกันค่ะหมดแรง หมดแรงอ่อนล้าวันนี้กินข้าวไปแค่จานเดียวเองกินข้าวที่กอง กินข้าวที่กองไปจานเดียว กินข้าวเหมือนถ้าเป็นข้าวผัดอเมริกันหรือเปล่าน่าจะใช่น่าจะเป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะเขามีข้าวเลี้ยงอยู่ เขามีข้าวเลี้ยงอยู่ วันนี้คุณแพรรี่สวยมากขอบพระคุณค่ะเขาเจ้าเข้าใจเขาอะไรให้กันหน่อยนะคะเดี๋ยวดิฉันเอาตะกร้าขึ้นสักนิดนึงดีกว่านะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้แบบว่า support ซับใจเขาเจ้าเข้าใจนะคะ เพื่อที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบ นะ ได้มาแบบ ซับจิตซับใจซับอะไรกันนะได้รับปลาแล้วขอบคุณค่ะยินดีด้วยเห็นแพรรี่ถามคำถามดีมากอ้าวเราก็ต้องถามที่ประเชิญ ถามไป เพื่อให้นางงามได้ตอบนะคะ นางงามก็ต้องตอบแพ้มาค่ะ พี่กะทิตลกมากชอบพี่กะทิแกน่ารักกะทิกะทิ <laughs> ตลกอ่ะ ช็อตนางงามเวอร์สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนานๆให้สวยที <laughs> นานๆให้สวยทีเถอะค่ะนะคะ นานๆให้สวยทีสวยคือต้องสวยเลยวันนี้เงินเดือนออกแล้วมาเลยกดตะกร้าได้เลยค่ะสวยสวยมากน้องๆสวยมากเป็นสาวทานที่สวยมากสวยแบบ หุ่นดีอะอิจฉาหุ่นอิจฉาหุ่น หุ่นดีมากหน้าสวย หุ่นดีหน้าสวยแต่เรามันไม่ได้ละ สึกช้าไปนิดนึง ถ้าดิฉันไม่สึกช้านะดิฉันไปไกลกว่านี้นะถ้าเรารู้ว่าเราจะเป็นแบบเนี้ยนะแต่ตอนบวชเราไม่รู้ไง เราไม่รู้เราไม่ได้รู้ว่าเราจะเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ไงนะนี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตไม่งั้นก็เทข้อมูลไปเลยตั้งแต่ แบบ ประถมอะไรก็ว่าไป <laughs> ละมุนนีไปเลย <laughs> มันอันนี้ไปนิดนึงแล้วอายุมันเยอะไปแล้วอายุมันเยอะไปแล้วถ้าจะไปเทคไปอะไรมันไม่ไหวแล้วร่างกาย มันทรุดโทรมไปเยอะแล้วมันบูตไม่ทันแล้ว <laughs> ร่างกายมันทรุดโทรมไป มันยากแล้วมันยากไม่สั่นแล้วเอาแค่นี้พอพี่ไม่เอาแล้วมันต้องพอดีนะเพราะว่ามัน มีผลหมดกับสภาพอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพราะถ้าเหมือนเทคแล้วก็ต้องทานยาตลอดอะไรตลอดไม่เอาดิฉันแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันกลัวอ้องอ่ะกลัวอ้อง เอาแบบนี้ดีกว่ารู้สึกแบบนี้โอเคละ <laughs> แบบนี้โอเคละกลัวจะอ้องอ่ะกลัวจะหลุด เอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าใช้ชีวิตง่ายดีใช้ชีวิตง่ายดี เอาแบบพอดิบพอดีพอดิบพอดี เดี๋ยวเอาอีนะคือเวลาลงหลุมกัน อีพวกแบบรำคาญชอบมาถามคนนู้นไปไหนคนนี้ไปไหนมึงไม่ไปตามเขาล่ะมันยากไหมที่มึงจะไปตามเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย กดติดตามสักที สวยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ แล้วก็เก่งมากนะคุณคิดว่าสาวทานเนี่ยสาวทานหรือพวกที่เป็นแบบเนี้ยนะคะโอ้โหเก่งเยอะวันนี้ในท็อป5ของรอบนี้ก็มีทั้งหมอนะมีทั้งหมอนะเป็นหมอเลยรู้สึกกาฬสินธุ์นะถ้าจำไม่ผิดเป็นหมอเลยนะคะไม่เป็นพยาบาลมีทั้งพยาบาลมีทั้งครู มีทั้งนักศึกษามีนักศึกษาปริญญาโทจากจุฬาด้วย น้องลงประกวดในนามของจังหวัด ยะลา จังหวัดยะลานะคะเป็นนิสิตป.โทแล้วก็เป็นคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพการแต่งกายของนิสิตตามเพศสภาพจนทำให้ที่จุฬาเปิดกว้างสามารถให้ นิสิตที่เป็นเพศหลากหลายสามารถแต่งกายตามเพศสภาพได้หมายถึงใส่ชุดนักศึกษาผู้หญิงเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้โอ้ยแต่ละคนเลิศๆทั้งนั้นน่ะ เก่ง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  ต้องชื่นชมชาวทานด้วยกันนะคะเก่งมาก ทัดใจ ขอหนึ่งบ้านได้ไหมคะหนึ่งบ้านได้ไหมล่ะไม่เห็นมีใครกดล่ะอาปาอินซีจากใครเงินออกแล้วอะไรแล้วก็อุดหนุนแม่ค้าสักบ้านหนึ่งนะ อุดหนุนแม่ค้าสักบ้านหนึ่งขอบพระคุณค่ะอุดหนุนแม่ค้าสักบ้านหนึ่งเดี๋ยวแม่ค้าจะขออนุญาตไลฟ์ไข่ปลาแล้วก็เดี๋ยวรอทานอาหารนะคะเพราะว่าสั่งอาหารไป อาหารกำลังมาส่งนะคะขอบพระคุณมาก 1,100 ท่านจ้าขอบคุณค่ะ นะหนึ่งบ้านให้แม่ค้าหน่อย ไป ไป ขอหนึ่งออเดอร์นะคะจมูกเข้ากับหน้าไหมจมูกนี่ก็คุณหมอจำรูนค่ะอาจารย์หมอจำรูนเนี่ยที่ไปวันนี้ก็เพราะเซนจูรี่คลินิกเลยนะคะก็คือเซนจูรี่คลินิกเขามีพระคุณกับดิฉันจริงๆเพราะว่าดิฉันแบบ ได้ทำจมูกกับได้ทำคางกับเขานะคะโดยพี่หมอนกนะคะแล้วก็อาจารย์หมอจำรูนต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่เราทำให้เราได้จมูกแบบโซจึ้งมาแบบนี้แต่ก่อนบานเลย แต่ก่อนบานมากเธอนี่เดี๋ยวเทียบให้ดูตอนที่เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ2 ปีที่แล้วตอนที่ยังทำงานอยู่ที่ช่อง8นะคะรูปนี้เดี๋ยวให้ดูเลย เธอจ๋ามันคือแบบ โซแบบ โซจึ้งมาก ให้เทียบให้ดูจมูกกันนะคะ น่าจะ3 ปีที่แล้วนี่ นี่ให้ดูจมูกตอนนั้นกับตอนนี้ ดูจมูกดูคางนะคะให้ดูแค่ดูจมูกดูคาง นี่ดู เห็นจมูกเปล่านี่ จมูกแต่ก่อนแล้วดูคางดูคาง แต่ก่อนคางไม่มีเลยเห็นไหม คางไม่มีเลยคางมันถด แล้วดูจมูก ดูจมูกสิ <laughs> แบนแต่เลยแบนไปหมดทั้งหน้าเลยแต่ก่อนคือแบนหมดทั้งหน้าเลยอะ แต่ก่อนอะ ตอนนี้หน้าดูแบบมี curve ขึ้นมาเพราะว่ามีจมูกนี่แหละ เซนจูรี่ค่ะเซนจูรี่คลินิกนี่ให้ดูเห็นปะ เทียบปะคุณจะเห็นเลยปะจมูกมันแบนมากแล้วดูคางสิคางก็ไม่มี คางก็อันนี้ขนาดแต่งแล้วนะรูปเนี่ย มันดูแบบ โซจึ้งขึ้นมาดูแบบโซจึ้งโซอะไรขึ้นมา มีความแบบโซจึ้งขึ้นมานะคะ ก็ พอใจในความงดงาม ที่ได้เกิดขึ้น ขอหนึ่งบ้านนะคะกดตะกร้าเลยขอบพระคุณค่ะหนึ่งบ้านได้เลยใครที่เงินเดือนออกแล้วช่วยอุดหนุนปลาสักบ้านหนึ่งนะคะวันนี้แม่ค้าแต่งสวยมาเพื่อขายของโดยเฉพาะเลยอุดหนุนปลานะคะ อินทรีแดดเดียวนะทอดให้แล้วค่ะพร้อมรับประทานแล้วไม่อุ่นไม่เวฟก็ ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยทันทีนะใจดีก็กดตะกร้าเลยค่ะขอบพระคุณค่ะหนึ่งบ้าน หนึ่งบ้านหนึ่งใจชุดได้แหละชุดมันดูโซแบบ ไปนะคะหนึ่งบ้านขอบพระคุณค่ะหนึ่งออเดอร์นะเดี๋ยวทานข้าวกันจ้ะ ทุกคนกินข้าวหรือยังสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งจ้ะพรุ่งนี้ส่งจ้ะพี่พรุ่งนี้ส่งนะพรุ่งนี้ส่งทันที ไป ปลายทางไม่มีค่ะมันเป็นปลาสดแดดเดียวอ๋อสอยดาวเย็นเจี๊ยบเลยเหรอจันทบุรีวันนี้กี่องศา จันทบุรีวันนี้กี่องศาคะวันนี้จันทบุรีที่จันทบุรี กี่องศาเอ่ย ทำไงให้แก้มเล็กลงก็ทานน้อยลง ค่ะ ลมแรงมากสอยดาว22สระบุรีก็เย็นโอเคหนึ่งบ้านนะคะหนึ่งออเดอร์ค่ะอินทรีแดดเดียว อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วนะจ๊ะพร้อมรับประทานเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายหนังที่สมุทร พรุ่งนี้ถ่ายหนังที่สมุทรปราการหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดก็ว่าจะออกเลยจะไม่ได้กลับมารอแล้วก็จะยาวเลยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเลยถ่ายหนังเสร็จก็กลับบ้านเลย กลับบ้านเลยเพราะไม่งั้นต้องย้อนมากรุงเทพอีกขี้เกียจ แล้วเดี๋ยวมีงานค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ขอบคุณนะคะหนึ่งบ้านมาแล้วเก็บในตู้เย็นได้2 อาทิตย์เลยค่ะปลาได้นะคะปลาได้ทุเรียนได้นะคะขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ 1,100 ท่านปลาได้ทุเรียนได้จ้ะ ปลาได้ทุเรียนได้นะจ๊ะโซฮัลโหล โซฮัลโหลทุกคน สวัสดีคุณเป็นหนึ่งค่ะวันนี้สวยมาก ต้องสวยค่ะเพราะวันนี้เขามีแต่คนสวยๆเขามีแต่คนแบบ บะฮึมบึ้มกันทั้งนั้นเลย สามบ้านแล้วขอบคุณค่ะมีแต่บะฮึมบึ้ม <laughs> มีแต่พวกบะฮึมบึ้มวันนี้ มีแต่บะฮึมบึ้ม หนึ่งบ้านนะจ๊ะมีไหมล่ะไม่มีเห็นไหมล่ะ ไปละ หนึ่งบ้านไปละไป อินซีแดดเดียวนะทอดให้แล้วจ้ะ ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย ใจดีจิ้มเลยสวัสดีค่ะสวัสดีเฮือนเก่านะคะสวัสดีจ้ะ ขอหนึ่งบ้านนะคะสวยจังค่ะขอบคุณคุณนโมค่ะ สวยสักวันนึงเหอะ จัดมาแม่อ่ะกดตะกร้าสิจัดมาก็กดตะกร้าสิป่ะ จัดมาก็กดตะกร้าให้หน่อยสิ กำลังเตรียมอาหาร เฮ้ยต้องกินข้าวทุกคน กดสี่ กดสี่พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องตื่นสัก8 โมงอีกแหละ8 โมงแล้ว8 โมงครึ่งค่อยออกจากนี่ วันนี้บอกตาสวยใช่ไหมพี่ก๊อฟมันแต่งหน้าพี่ก๊อฟแต่งหน้าไม่เคยแบบผิดหวังหรอกเพราะว่า มันรู้มือกันแล้วไง ช่างแต่งหน้าสำคัญที่สุดเลยสำหรับดิฉัน รู้มือกันแล้วว่าจะแบบต้องแต่งแบบออกมาแบบไหนยังไง ให้หน้าเราดูแบบไบรท์อ่ะ เพราะว่าถ้าแบบ คนอื่นแต่งมันไม่ได้แบบนี้เขาแต่งบางแล้วหน้าเราไม่ได้ take ฮอร์โมนเข้าใจปะ ถ้าสมมติดิฉัน take ฮอร์โมนอะไรดิฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่า body ดิฉันมันก็แบบส่วนทรงส่วนสูงเราก็คือได้อยู่เราไม่ได้เป็นคนแบบว่า ร่างใหญ่ ตัวเตี้ยมันก็ไม่ใช่ปะล่ะได้หมดแต่เราไม่ได้ take ไงมันก็ยากนิดนึงอ่ะเข้าใจป่ะ มันก็เหมือนผู้ชายแต่งหน้าอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามทำตัวให้มันดูละมุนที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วแหละมันได้แค่นี้ เราจะไปสู้ที่เขาแบบพวกที่เขา take ฮอร์โมนไม่ได้หรอกนั่นก็คือเขาแบบผู้หญิงไปแล้ว เขาเป็นหญิงไปแล้ว ก็ได้แค่นี้ได้แค่นี้ก็สวยแล้วแล้วถ้าหนึ่งบ้านค่ะ988วิ5บ้านแล้วขอบคุณค่ะ5บ้านแล้วขอบคุณค่ะสวยแล้วไม่ต้อง take แล้วใช่ใช่พอแล้วรู้สึกแบบ พอแล้ว สำหรับตัวเอง ขอสักหนึ่งบ้านนะคะ 1,000 ท่าน สตูลก็หนัก6บ้านขอบคุณค่ะออเดอร์ขึ้นไวมาก6บ้านค่ะเราต้องเป็นแบบเรานี่แหละเพราะมันเป็นเอกลักษณ์คือเราไม่ใช่คนที่ขายความสวยเราขายความเป็น LGBT ในตัวเราอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเป็น LGBT ฉะนั้นเราแล้วเราไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นคือไม่ใช่คนสวยอ่ะเข้าใจว่าเราไม่ใช่คนสวยแต่เราขายความแบบ ขายความมีสมอง เราเป็น LGBT ที่เราขายความมีสมองเราขายสติปัญญาเข้าใจป่ะ แค่นี้มันก็เป็นภาพจำของคนแล้วว่าผู้คนยอมรับแล้วว่าโอเคแพรรี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ เข้าใจป่ะเราไม่ได้ขายความสวย เข้าใจปะ ดังนั้นก็แค่นี้แหละความเป็นตัวตนแล้วมันคือเอกลักษณ์แล้วเพราะคนไม่ได้โฟกัสเราที่ body เท่าไหร่แหละคนแค่สนใจในสิ่งที่เราพูดเราแสดงออก ขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านนะคะขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะหนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์นะคะใครใจดีใครคิดว่าดิฉันสวยวันนี้จัดเรียบร้อยแล้วแม่ใครที่คิดว่าดิฉันสวยวันนี้ขอช่วยอุดหนุนปลาหรือทุเรียนทอดสักแพ็คหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ900ท่าน ใครคิดว่าดิฉันสวยวันนี้ช่วยอุดหนุนหน่อย ไป ใครคิดว่าสวยต้องช่วยอุดหนุนนะคะ ผมทรงนี้สวยนี่ไงทรงที่ใส่ไปอันนี้แหละทรงที่ใส่ไปงานแต่งไงที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งนี่ไง ก็เราก็จะได้ไม่ต้องแบบเปลืองเงินไง ไม่เปลืองเงิน ไม่เปลืองเงิน ไม่เปลืองเงินไม่เปลืองทอง975คนขอบ้านหนึ่งนะคะ วันนี้มีงานของมิสทานค่ะมิสทานไทยแลนด์จ้ะ ขอหนึ่งบ้านนะคะ960 965คน สักหนึ่งบ้านพี่ผงฟ้าขอบคุณค่ะ อย่าลืมอุดหนุนปลานะขอสักบ้านหนึ่ง อยากได้ลูกค้าสั่งปลาจ้ะ สักบ้านหนึ่ง ให้กันหน่อย นะคะน่ารักมาก ไป อินซีแดดเดียวอินซีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานจ้ะ ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยทันที นะคะ หนึ่งบ้านให้กัน จิ้มตะกร้าเลยจิ้มตะกร้าเลยขอบพระคุณค่ะ ฝนตกอยากกินข้าวกับปลาแดดเดียวมากนี่ไงทอดให้เสร็จแล้วใส่ตู้เย็นไว้อะไรไว้เก็บได้หลายวันเหมาะมาก ฝนตกน้ำท่วมขังอะไรอย่างนี้ไม่อยากออกไปข้างนอก ก้าวบ้านแล้วขอบคุณค่ะไม่อยากออกไปข้างนอกไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็ นะคะ เอาปลาไปกินกัน สวย เชียงรายกี่วันถึง3วันค่ะเคยมีลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะ3วัน เคยมีลูกค้าสั่งไปแล้วจ้ะ3วันได้ของเลย1เด้อนะคะ1เด้อ1เด้อนะคะ1เด้อ1วันค่ะกทม1วันกทมแค่วันเดียวของถึงเลย วันนี้ในกองถ่ายคนเยอะแน่เลย ฉากสุดท้ายซีนสุดท้ายแล้ว งามมากขอบพระคุณค่ะ สักหนึ่งออเดอร์นะคะใครที่ จิตใจดีมีเมตตากรุณา ใครที่จิตใจดีมีเมตตากรุณานะคะไป อืม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆใช่ค่ะอากาศหนาวๆนะกินปลาอินทรีทอดของดิฉันกับข้าวเหนียวนะมันคือที่สุดเลย มันคือที่สุดเลยค่ะนะคะไม่เชื่อก็จิ้มตะกร้าไปเลยนะคะ 1,000 ท่านขอบคุณค่ะ 1,000 ท่านขอบพระคุณจ้า 1,000 ท่านขอบพระคุณค่ะ เพิ่มสินค้าใหม่เลข2ลงในตะกร้าวันนี้ติดขนตาล่างบนเลยพอติดขนตาล่างบนตามันก็จะดูแบบโตนิดนึงนะคะ ติดล่างติดบนติดบนติดล่างเลยพี่พิมมี่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งบ้านหนึ่งเด้อนะจ๊ะ หนึ่งบ้านหนึ่งเด้อค่ะสวยมากขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยชื่นชม ขอเปลี่ยนคำชมเป็นช่วยกดตะกร้าสั่งปลาได้ไหมคะ ไป เปลี่ยนคำชมเป็นช่วยกดตะกร้าหน่อย มาเลยสักบ้านหนึ่งนะคะสอนธรรมะดีมากขอบคุณค่ะ สอนตามโอกาส แต่อยากฟังธรรมะประจำไปฟังจากอาจารย์เบียร์แล้วกันนะคะ รอกินวันนี้จะกินบล็อกเคอรี่อีกเหมือนเดิมกินบล็อกเคอรี่ กินบล็อกเคอรี่ต้องทานบล็อกเคอรี่อีก เช่นเคยเหมือนเดิม จิ้มตะกร้านะขอบคุณจ้าไปเลย ไป สักหนึ่งบ้านนะคะเคยเรียนกับอาจารย์ค่ะสบายแพรเรียนที่ไหนเทคนิควิมลเหรอ เป็นศิษย์เก่าเทคนิควิมลเหรอคะใช่ไหม เทคนิควิมลหรือเปล่าเป็นศิษย์เก่าที่ไหน ขอหนึ่งบ้านค่ะ ไป ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ สวยงามมากเลยขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้เลยนะคะใครใจดีก็ จิ้มให้แม่ค้าหน่อยนะขอบพระคุณค่ะ ปลาตอนนี้ได้10ออเดอร์แล้วค่ะ อีกสัก10ออเดอร์นะคะได้10ออเดอร์แล้วค่ะจิ้มตะกร้าได้เลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีเลยนะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลยทันทีใจดีจิ้มตะกร้าวันนี้สวยอีกแล้ว สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยเคยฟังไหมคะสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด แค่นั้นแหละจบ นะ แค่นั้นเลย สวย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  ขอบคุณนะคะจิ้มตะกร้าให้เลยจิ้มตะกร้าให้เลยขอบคุณค่ะเขาจอเข้าใจให้ด้วยจิ้มตะกร้าเลยเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน ไปทุกคน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนี่ทำงานอีกวันหนึ่ง สวัสดีครับคุณแพรรี่ลงช่วยน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยดิฉันไม่มีทีมมาสิคะแล้วก็จริงๆอยากไปไม่ใช่ว่าไม่อยากไปแต่ไปเป็นภาระเขาไม่ไปดีกว่า ไม่อยากไปเป็นภาระ ดิฉันก็ช่วยไปแล้วส่วนตัวช่วยไปแล้วค่ะ บริจาคกับมหาลัยสงขลานครินทร์ไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็คือสิ่งที่ดิฉันคิดว่าดิฉันทำได้แล้วแล้วก็ดีที่สุดแล้วสำหรับดิฉัน ช่วยไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะหาทางช่วยอีกนะคะเท่าที่จะช่วยได้ ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ทอดทิ้งแน่นอนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาตังค์นี้ขี้เกียจถือไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจถือ <laughs> ขี้เกียจถือค่ะให้มันเห็นอยู่ข้างหลังไปเลยจบๆปลาอยู่ข้างหลังนะคะอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้แล้วเพราะเดี๋ยวจะนั่งกินข้าว <laughs> ปลาอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลยนะคะ ช่วยจิ้มให้หน่อยเอาอยู่ข้างหลังไปเลยมึง ปลาอยู่ข้างหลังนะคะกดตะกร้าได้เลยอินทรีแดดเดียวเห็นปะล่ะทอดให้แล้ว ทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะ ไป สักคนละบ้านนะช่วยกัน จิ้มตะกร้ากันไปอะไรกันไปนะจะขอบพระคุณอย่างมาก จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ไป ช่วยกันอะไรกัน สั่งแล้วอุ้ยพี่สายฝนน่ารักมากนี่พี่สายฝนเอาแบบแพ็คใหญ่2แพ็คเลย799ขอบคุณค่ะมีโปรด้วย799มีโปรด้วย ไป ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะสั่งแพ็คใหญ่2แพ็คเลยขอบคุณนะคะ อุ้ยมาแล้วมาส่งแล้ว วันนี้ได้เร็วแฮะ วันนี้ได้เร็วแฮะทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกัน ขอบคุณพี่สายฝนมากนะคะขอบคุณค่ะ สักคนละบ้านนะเธอให้ฉันหน่อย ให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันทำงานเหนื่อยฉันก็อยากขายของ หนึ่งบ้านได้เลยค่ะปลามีทุเรียนทอดมี จิ้มตะกร้าดูเอา สบาย มือตื้อๆอะ มืดมากอะไรมาก ขอหนึ่งบ้านนะคะ แต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ สวยไปสวยเป็นบางวัน นี่ออกมา น้ำท่วม ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะ
แม่จ๋าล่ะเป็นแนวเป็นกระบอกเสียงเรื่องน้ำท่วม เห็นลงรูปที่เปิ้ล สามีบอกว่าครั้งนี้เป็นหนักสุดของการ
อืม
Download the Trip.com app, set up price drop alerts to.
ขอถามค่ะพี่แต่งงานจริงๆแล้วเหรอคะหนูอัปเดตข่าวนะลูกหนูอัปเดตข่าวด้วยค่ะพี่ได้ชี้แจงไปแล้ว หนูอัปเดตข่าวนะลูก แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตข่าวใช่ไหมข่าวล่าสุดมาแล้วนะ ข่าวล่าสุดมาแล้วนะลูก ข่าวล่าสุดมาแล้วนะ หนึ่งบ้านค่ะทุกคนจ๋า อุดหนุนปลาแพรรี่ด้วยนะคะอยู่ข้างหลังจะมา ขอให้หนูหน่อย พี่แพรส่งถึงเวียงจันทร์อยากส่งมากเลยนี่ถ้าส่งดิฉันได้ลูกค้าเยอะมากนะเพราะลูกค้าลาวดิฉันมีเยอะมาก ลูกค้าลาวมีเยอะมาก3 นาที เดี๋ยวให้ตาลงไปเอา มาดูกันว่าวันนี้จะกินข้าวกับอะไรนะคะทุกคน หนึ่งบ้านค่ะ900ท่านกรุงเทพวันเดียวเองของถึงแล้วพี่กดเลย สั่งถ้าสั่งนะสั่งวันนี้นะพรุ่งนี้ส่งให้แล้วอีกวันหนึ่งของถึงเลยกรุงเทพใช้เวลาวันเดียว ส่งของถึงเลยจ้ะ วันเดียวของถึงจ้ะ ส่งเร็วมาก ภูเก็ตน่าจะ 2-3 วันค่ะ2ไม่เกิน3 วัน จะได้ของนะคะถ้าอยู่ภูเก็ต1ออเดอร์ให้หน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะ1บ้านมาเลยอินทรีแดดเดียว902ท่านนะคะอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้าทันทีนะ สักหนึ่งบ้านสวยมากวันนี้ค่ะอยากสวยแบบเหมือนแม่ค้าทานปลานะคะใครอยากสวยเหมือนแม่ค้ากดทานปลาได้เลยค่ะ กดสั่งปลาไปทานได้เลยค่ะ โอเคมาละ มาละจ่ายตังก่อน จ่ายตังก่อน เอา แล้วเอายังไงวะพร้อมเพย์ยังไงวะ นี่ เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาธนาคารนี้ สวัสดีค่ะ หิวข้าวอ่ะทุกคน ลูกก๊อฟแต่งได้สวยมาสวย แกแต่งสวยค่ะดิฉันก็ว่าแกไปงั้นแหละพี่ก๊อฟอะแต่ถ้าพี่ก๊อฟแต่งไม่สวยก็ไม่มีใครแต่งให้ดิฉันสวยได้แล้วนะ